เรียกว่าอะไรสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม ไม่ใช่ Minecraft เราหมดแล้ว เฮ้ย ใครอะ เราอยู่ในเกม Roblox นะครับผม กับ map ที่ชื่อว่า Hypercam นะครับ โอ้ เพื่อนเหรออ้าวเพื่อนแล้วนี่หว่า ไม่รู้ อ๋อ กับสีเขียวคือเพื่อนเราใช่ไหม โอ้ my god เสียงปืนดังมาก เฮ้ย อะไรอะ ทำไม มีอะไร มีอะไรวะ ใครวะน่ะ ใช่ปะวะ ปังปังไม่รู้ ไม่รู้ยิงไปก่อน โอเค กล้องหลุด เราตายเหรอ โอ้ เกิดแล้ว โอ้เบลอร์มาก เบลอร์มาก โอ้โห โอเค น้องไม่ค่อยเห็นเลย มีไหมวะ อยู่ไหนวะ ไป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  โอ้โห แมปมืดมากครับ ได้ยินเสียงปืนอยู่แถวนี้ เพื่อนเราปะเพื่อนเรา โอเค เฮ้ย ไม่ใช่เพื่อนเหรอ โอ้โหทำไมมันมีกรอบเขียววะ มา โอเค โอเค มันคือเพื่อนใช่ไหม แต่เมื่อกี้เราโดนศัตรูยิงใช่ไหม โอเค เข้าใจ ค่อยๆ โอ้โห มองลำบากมากครับ ทางนี้ล่ะ มีอะไรไหม โอ้ มองไม่เห็นเป้า อันนี้ใคร เพื่อน เพื่อนหรือคนอื่น คนอื่น โอ้ เรายิงถูกด้วย โอเค นั้นเพื่อนเรา มันอยู่ไหน ได้ยินเสียงอยู่ด้านหน้า ขึ้นมา เข้าไปข้างใน แล้วก็ เอ้ย ใช่ไหมน่ะ โดนมาวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนยิง มันยิงหรือเพื่อนเรายิงวะ ผ่านแล้วมองไม่เห็น มองไม่เห็น มองไม่เห็น เฮ้ย โอ้โห หือ เสียงปืนเข้าหูดังมาก เกิดมา เกิดมา โอ้โห โอ้โห เกิดมาแล้วก็ตาย โอ้ ฮะ นี่เมื่อกี้ผมตายใช่ไหม เมื่อกี้ผมตายแล้วใช่ไหม โอ้โห จะได้เล่นไหมเนี่ย เฮ้ย เกิดแล้ว ขอยิง ขออยู่ ขอยิงบ้าง อยู่ไหนวะ อุ้ย โอ้โห ใครยิงวะ โอ้ โอ้ เดี๋ยว เล็งมั่วแล้ว เล็งมั่วแล้ว ได้ยินเสียงปืนรอบทิศเลย แต่ไม่เห็นตัว อ๋อ ใช่ป่ะนะ ใช่ป่ะ เออ ใช่ น่าจะใช่ น่าจะใช่ โดนป่ะวะ ไม่รู้ แอบหลังรถ เฮ้ย หน้ารถดิ ค่อยๆเห็นเบล เฮ้ย ศัตรูป่ะวะ ศัตรู เอ้ย เพื่อนเรา โอเค ค่อยๆเล็ง ค่อยๆเล็ง ศัตรูเมื่อกี้ปะ เฮ้ย ไม่น่าโดนนะดูทรง โอเค นี่บ้าง ปืนอะไรวะเนี่ย อุ้ยโอ้โหยิงไม่ทัน โอเคมาละ เราได้เป็นปืน M4 เราวิ่งไปทางนี้บ้างดีกว่า โอ้ อู้อู้ อู้โดนยิงหรือเปล่าเมื่อกี้ ผมอ้อมเอ้ยข้างหน้ามีคน เราเข้าข้างหลังแล้วกัน จะโดนป่าวะ มาแล้วจ้ามาแล้วผมวิ่งมาแล้ว โอ้โห มองไม่เห็นเลย วิศัตรู ตาย อู้อู้ลูกซองเหรอตาย โอ้ my god เอ้าไม่ใช่เพื่อน โอเค เอามาต่อเมื่อกี้ คลิปตัดเอาใหม่นี่ข้างหน้ามีคน ยิงมัน ปืนอะไรวะเนี่ย ลูกซองเหรอ มาดิอยู่ไหนวะผมมาดิมองไม่เห็นตาลเบอร์ โอ้ไหนวะนี่ปะวะ เอาไม่ปืนไม่ถูกใจเลย เกิดใหม่เฮ้ยเกิดแล้วมาละปืนอะไรวะเนี่ยไม่เห็น ไม่รู้แหละ มองก่อนรอบข้าง ไม่มีไฟฉายหรือไงวะเกมเนี้ย เอามา ไม่มีข้างหน้าหลังโอเคไปต่อ เฮ้ยข้างหน้า ตายตาย โอเคมองซ้ายมองขวา มองซ้ายมองขวาโอเคไปต่อเฮ้ยตรงนี้มันมีคนปะวะเมื่อกี้เห็นไฟ นี่ปะไม่ใช่ขยะ ปึ๊บปึ๊บหันซ้ายมองขวาโอเคเฮ้ยนู่น ยิงมัน โอ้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 เมื่อกี้ทางขวาแล้วก็มีทุกคน มีผม โอ้ อ่ะเอาแมปเปลี่ยนแล้วโอ้ เยอะจังกดเพย์ได้เลยปะหรือเพย์ได้เลยเอาฟังไหนดีครับ เป็นแบร์บ้างแล้วกันนะ หมี โอ้ยเฮ้ยแมปนี้สว่างจัดไปเว้ยไปเว้ยแป๊บนึงนะ ขอค่อยๆทัน ตรงนี้มีเสียงตรงนี้เสียงชัดมากครับ คิดว่าน่าอยู่ข้างบนนะโอเคตรงนี้แหละเฮ้ยเจอละยิงมันตายหนึ่งตายหนึ่งเว้ยเฮ้ยตัวนึงตัวนึง ตายดิตายดิเออ reload reload ข้างหลังมาปะวะ ไม่มานะไม่มาไปต่อไปต่อ โอเคไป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  เฮ้ยเจอไอ้เพื่อนเรา เพื่อนว่าไงเพื่อนอย่าเพิ่งยิงกันนะ โอเคเพื่อนเหมือนกันเอ้ยใช่คนไอ้เพื่อนเหมือนกันเอานี่กับเพื่อนตายเถอะมันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยข้างหน้าเราโอเคหลบข้างกำแพงก่อน เล็งอ๋อโอ้โห แม่งมัวแต่เล็งไม่ได้ยิง ไปมาแล้วเว้ย เฮ้ยใครน่ะโอ้มายืนซ้อนกันเป็นเพื่อนเลย โหดีนะที่นายไม่ยิงเราก่อนขอบคุณมาก โอเคไป ป้าป้าป้าโอเคไม่มีใครต่อ โอเคโอเค เฮ้ยศัตรู ไม่เพื่อนนี่วะ แม่งไม่ขึ้นกลับเขียวเอานะกับเพื่อนเหมือนกัน มีใครไหมครับเฮ้ยข้างล่างมีตัวนึง ตาย เริ่มมีประสบการณ์มา โอ้ขวาเอ้ยเอ้ยศัตรูเหรอ เพื่อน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 ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งยิงกัน โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหเมื่อกี้ใส่กันไม่ยั้งเลยนะเพื่อนนะ อันนี้เพื่อนเหมือนกัน ไอ้ศัตรูอยู่ไหนเอ้า ศัตรูตายหาศัตรูปะศัตรูศัตรูศัตรูสวยมากครับเพื่อน สวยเว้ยสวยเว้ยอย่ายิงอย่ายิงกันเองเพื่อนเฮ้ยไม่ใช่มันศัตรูนี่วะ ไม่ใช่นั่นเพื่อนอันนี้อะไรคือศัตรูวะ ฝั่งขวา ฝั่งขวาหรือฝั่งซ้าย <laughs> ฝั่งขวาศัตรู โอ้ AK12 AK12 กับปืนอะไรสักอย่างปืนพกเฮ้ยข้างหน้าศัตรูปะไม่ใช่เพื่อน หันซ้ายขวาโอเคตรงไปตามเพื่อนไปดีกว่า เพื่อนเป็นไงเพื่อนมาเหรอ โอเคไปไปไป มองซ้ายมองขวา ข้างหน้าศัตรูปะศัตรูปะศัตรูศัตรูแหละมันไม่มีเครื่องหมาย นอนอยู่นอนอยู่ปะโอเค ตายหมดเกลี้ยงโอเคสวย นี่มันปะวะเฮ้ยมันนี่หว่า FK เหรอ ตายซะ FK ก็ตาย ในห้องนี้ไม่มีแล้วไปห้องต่อไปกันไหนลงไปข้างล่างดีไหมวะลงไปข้างล่างดีกว่าเอาเอ้ยขึ้นขึ้น ปึ๊บปึ๊บเข้าได้ไหม เอาเข้าไม่ได้โอ้แย่จัดเลยยิงกระจกก็ไม่แตกด้วย ต้องขึ้นบันไดอย่างเดียวสินะ เฮ้ยศัตรูปะเพื่อนเราดีกว่าโอเค อยากยิงอยากยิงอยากยิงอยู่ไหนกันเอ่ย โอ้ยขอโทษครับ ไม่เจอศัตรูเลยเขาออกกันไปหมดหรือเปล่าเนี่ยไปละ เงียบเหลือเกิน เฮ้ยศัตรู โดนปะวะ ยิงไม่ได้เหรอตีกระจก ต้องวิ่งไปหาสินะ มันอยู่ไหน ข้างล่างนี้ มันตายไปแล้ว มีไหมประตูเปิดได้ไหม ประตูฮัลโหลประตูโอเคประตูเปิดไม่ได้นะครับโอเค ไปทางขึ้นไป ขึ้นกลับไปข้างบนดีกว่าข้างล่างเหงาเหลือเกินเฮ้ย เพื่อนโอเคเพื่อนสองคนเลย เขายิงอะไรกันดังแป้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 ง ศัตรูข้างหน้าเราปะ ไม่รู้วิ่งไปชัดไปใกล้ใกล้ๆแล้วชันสูตรมัน อย่า เก็บหมดตี้เก็บหมดตี้เอากระสุนหมดแป๊บนึง เอาโอ้ยเวนเอ้ยแม็กหมด แป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งวิ่งหนีไปไหน ตายก่อน ตายซะตายตายสิตายสิ โอ้โหยังไม่ตาย แป๊บนึง reload อยู่เพื่อนแป๊บยิงก่อนยิงก่อน ตัวไหนวะโอเค มันตายห่าละเอาเพื่อนกูตาย โอเคครับทุกคนแล้วก็เป็นไงบ้างครับกับ map Roblox ที่มีชื่อว่า Hypercam ใช่จริงๆผมรู้สึกว่ามันเหมือนเกมชื่ออะไรนะ Body Cam ใน Steam ใช่ไหมน่าจะใช่นะ ลืมมาแล้วแต่คิดว่าน่าจะใช่นะครับผมก็เกมที่สนุกใช้ได้เลยนะ ที่แบบมันอยู่ใน Roblox แล้วก็เล่นฟรีด้วยนะครับ ใช่ ภาพก็สวยดีแต่ก็ map ก็มืดอยู่นิดนึงนะครับนะก็โอเคครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า